สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาแล้วอยู่กับพวกเราสามคนในรายการ
<laughs> อร่อยตาเหลื
อร่อยตาเหลือก
อก <laughs> แน่นอนนะฮะว่าเจอกันเป็นประจำนะฮะที่นี่เลยนะฮะบุฟเฟ่ทีวีนะฮะทางจาน
เอ อ
พี เอส ไอ หกสิบแปด นั่นเอง
ค่ะ ทุกวันอังคารบ่ายโมงนั่นเองนะคะ
ครับ นี่วันนี้มาใหม่ฮะ
ครับผม
ตัวใหม่ตัวใหม่
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
พี่ เอส เอ
เอส เอครับ
อ่
เอส เอ
เอสเอ
า
ใช่ไหม
เอสเอฮะ
ครับผม
ออ่างนะ
ออ่างนะฮะ
อ่าง
โอเค
เอส เอ ครับ เอส เอ
เอสเอ
ถ้าถ้าเป็นตัวอื่นนี่ตัวใครตัวมาเลยนะฮะ
พี่ใครตั้งให้อ่ะ
เฮ้ยอะไร
อ๋อ พี่ป๋องตั้งให้รักเพื่อนไง
ครับผม เออนี่จีบได้
ล่ะ
เออ
มีแฟนยัง
นี่ไงเพลงที่กำลังดังจีบได้แฟนตายแล้ว
เออ เฮ้ย
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่เดี๋ยวมันก็ดูอยู่
อ๋อล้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 อเล่นล้อเล่น
เออ
นี่ว่างตามตรงเลยนะ มาแบบว่าเรื่องกงเรื่องกินอะไรแบบเนี้ยเมื่อวานก่อน
ค่ะ
ไปกินมาโอ้โหสี่จานห้าจานเนี่ยเอาไม่อยู่เลยอะพูดตรง
จริงเหรอ
โอ
อ๋อ
แสดง้ว่าจานเล็กมาก
จานอย่าเรียกว่าจานเลยเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นเป็นถ้วยเล็กๆเออถ้วยเล็กๆมีธูปปักปั๊บ
เหมือนขนมถ้วย อันนั้นไม่ใช่แล้วพี่ อันนั้นให้สัมภเวสีค่ะ
เออ แล้วก็แพงด้วยสมัยนี้ของกินเนาะ
เออ ใช่เลยสิ
ใช่เลยแต่หาของกินนี่มันคุ้มๆหน่อยอ่ะ
นี่
มีไหม
เอางี้ชอบอยากกินอิ่มๆ อยากกินราคาประหยัด
ใช่
อ่า
ถูกไหมขอเยอะแต่ประหยัด
ครับ
คือแบบว่าอารมณ์แบบว่าจานจานเดียวนะอยู่
โย
อ่า
และอร่อยด้วยไหม
โอ้โห
อันนั้นต้องมาอันดับหนึ่ง
น้องดีเอ
อันนั้นต้องอันดับหนึ่ง
ใช่เลย
อ มันต้องอร่อยสิคะ
พี่ ถ้าพี่พูดกันขนาดนี้แล้วก็
อ่า
ครับ
วันนี้จะพาไปกินหนึ่งร้าน
เออประธานโทษนะฮะอันนี้เราถ่ายละครแบบว่าเออชิงล่าหักสวาทหรือว่าอีนี่เป็นตัวร้ายในละครอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ ทำไมอะ
ถ้าพี่พูดแบบนี้แล้วก็ จะพาไปกินหนึ่งร้านโอ้ยพี่หนูรำคาญตัวเอง
เออ ผมถามนิดเดียวคุณผู้ชม คิดว่าไอ้นี่เต็มป่ะ
อะไรนะ
เต็มบาทใช่ป่ะพี่
คิดว่าไอ้นี่
หนูว่าหนูเกินมากกว่า ไปไหม่ล่ะหิวยัง
หิวแล้วสิ
หิวแล้ว
ไปงั้นพาไปเลยรับรองพวกพี่ถูกใจแน่
อ่า
ชัวร์นะ
ไปค่ะ
ไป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 
ไปแล้วแล้ว
ทาง
ไปไป
ทางนี้
นี้
เออโอ
หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่เดี้ยจะแนะนำพลก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านที่ยังไงฮะน้องเดียอร่อย
อร่อยค่ะ เยอะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพง
อ่า
อืม
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ที่พวกพี่อยากกินเลย
อื
โอ
ม
ไปดูไหมว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้าง
้ ได้เลยครับ
มาเลยมาเลย
อ่
ได้เลยครับ
มาเลย
ต้องให้น้องเดียนำเลย
าไปค่ะ
เชิญนะน้องเดีย
เมื่อพูดถึงคำว่าบุฟเฟ่นึกถึงอะไร
ไม่อั้นค่ะ
ถ้าเกิดเอาคำว่าบุฟเฟ่มารวมกับคำว่าท่องเที่ยว นึกถึงอะไร
นึกถึงการทัวร์กินแบบไม่อั้น
ไม่ใช่
เอ้า
ก็ต้องนึกถึงรายการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่พร้อมจะเสิร์ฟความสนุกเสิร์ฟข้อมูลเสิร์ฟอะไรที่เป็นการท่องเที่ยวแบบไม่อั้นต่างหากในรายการบุฟเฟ่ออนทัวร์
และเราสองคนค่ะน้ำนุ่นค่ะอาทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์
ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
จะขอรับหน้าที่เป็นไกด์เสิร์ฟความสนุกสนานนะคะส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมทุกวันพุธค่ะ
แน่นอนเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงทางช่องบุฟเฟ่ทีวี
ไหนอะไหน ไหน
แค่นี้เหรอ
เออ
แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ไหนบอกใหญ่ไหนบอกยักษ์ไหนบอกอิ่ม
เออไหนบอกชามเดียวอยู่ไง
เออ
เดี๋ยวนะ เมื่อช่วงต้นรายการหาว่าหนูเล่นละคร แล้วนี่ยังจะจับหนูไปเรียกค่าไถ่
เออ
ก็ดูสิอะไรเนี่ยโอเคอะรู้ว่ารสชาติเมื่อกี้ชิมแล้วอะอร่อย
เออ อร่อย
อ่า
แต่แค่นี้มันเอาอยู่ไหมเนี่ย
หนาว
มาแล้วครับพี่ป๋องชามเดียวอยู่ครับ
สบายสบาย
เอ้ย
เป็นไง
อะไรอ่ะ
เป็นไงคะ นี่ชามที่น้องเดียบอกเนี่ยค่ะ
เนี่ยเนี่ยครับชามเดียวอยู่
อ่ะนี่เรานี่เราพูดเล่นกันใช่ไหมฮะว่าเราจะกินกันชามอย่างนี้
อะ
เรากินกันชามเดียวค่ะ
ชามเดียวครับ
ชามนี้ชามเดียวนะ
เออเออเดี๋ยวนะฮะเออเออโอ้โหโอ้ยยกยังยากเลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้ผมถามก่อน อันนี้มันตีกลอง
เออหรือไงฮะ
เป็นตะเกียบครับ
ตะเกียบเป็นไง ตะเกียบนะจ๊ะ
<laughs> พี่รู้เลยว่าน้องเดียเนี่ยเหมือนเป็นมุกเหมือนเป็นมุกแล้วก็จะยกออกไปปั๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นชาม
เออเอามาเอามาล้อเล่นเออใช่ไหมล้อเล่นป่ะ
อ่ะไอ้ไอ้นี่มันชอบเล่นกับพี่กับเชื้อเออ
ชามจริง
ชามเดียวขายจริงๆเนี่ยนะ
เออ
ใช่
ประธานโทษครับพี่
ถามพี่เขาเลย
ครับพี่สวัสดีครับพี่
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอออันนี้คุณพี่อะไรครับ
โอ๊ตครับ
คุณพี่โอ๊ตนะฮะ
ครับ
คุณพี่โอ๊ตบ้าไปแล้วใช่ไหมฮะ
เออก็เขาว่ากันอย่างนั้น
พี่โอ๊ตยืนยันให้พี่สองคนนี้เขาเข้าใจแล้วเชื่อเราหน่อยว่าเนี่ยคือชามจริงๆชามก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับนี่ชามก๋วยเตี๋ยว
ชามก๋วยเตี๋ยวจริง
เออ
อัน
เออ
ค่ะ
นี้จะมีเส้นให้ครับ
ๆอ๋อ
นี่เออ
โอ้โหเดี๋ยวนะฮะ
เออ
อันนี้คือร้านพลก๋วยเตี๋ยวโบราณ
เป็นเกี๊ยวกรอบ
ครับ
แล้วก็มีพี่พลอ่ะพี่โอ๊ตนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะพี่พลไปไหนพี่
แล้วพี่พลไปไหนอะ
พี่พล ติดธุระอยู่ครับ
ติด
อ๋
อ๋
ธุระ
อ
อ
เป็นพี่โอ๊ตมา
เปียแชร์อยู่หลังร้าน
นี่เดี๋ยวก็มา
ค่าถ้วยเนี่ยแหละ
ส่งพี่โอ๊ตมา
ค่ะ
อ่างั้นมาคุยกันเลยฮะมันยังไงครับเนี่ยโอ้โห
ร้านนี้เป็นไงเปิดมานานยังคะพี่โอ๊ต
มา
ร้านนี้เปิดมาได้ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า
ใช่
แล้วตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเรามีชามใหญ่อย่างนี้เลยป่ะคะ
ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านมายังยังไม่ชามใหญ่ จะเป็นชามชามเล็กมาก่อนชามเล็กสามสิบบาทห้าสิบบาทมาแล้วนี้ตามอ่า ความต้องการของลูกค้าเนี่ยมีมากขึ้นก็คือ
อืม
ค่ะ
เขาอยากทานไข่ด้วยอยากทานโคตรเครื่องด้วยทานทะเลด้วยก็เลยเพิ่ม
อืม
step ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยบาท
อืม
สองร้อยบาทจนมาถึงแปดร้อยบาทนะครับ
อ๋อชามนี้แปดร้อยบาท
นี่คือแปดร้อยบาท
ครับ
นะฮะแล้วร้านนี้คือเริ่มต้นมาก็คือที่นี่เลยที่แรกป่ะฮะ
ไม่ใช่
เริ่มต้นจากไหนยังไงฮะโอ๊ต
เริ่มต้นมาเราก็ขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอย่างนี้มา ทั่วไปออกตามงานวัดอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
อื
ครับผมอยู่
อ๋อ
ม
ประมาณได้ยี่สิบปีแล้ว
โอ้
ฮะ
ครับ
โอ้
ยี่สิบปี
ใช่
กับการไปตามงานเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อจนกระทั่งมามีร้านนี้
อืม
ใช่ครับ
ได้ปีกว่า
ได้ปีกว่า
อืม จุดเริ่มต้นมาจากลูกค้ามากิน
ครับ
อ๋อ
แล้วก็สั่งพิเศษ
ใช่ใช่
พิเศษพิเศษพิเศษมันก็พิเศษไปเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้ชื่อจริงๆเขาจะเป็นชื่อโคตรสะใจ
จนมาอันนี้คือโคตรพิเศษ
โคตรสะใจ
โคตรสะใจหนูตักหอยให้ดูเลยดีกว่า
อุ้ยเหรอฮะ
เหรอโอ้หอยตัวใหญ่มากเลยนะ
คือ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 หอยหอยนิวซีแลนด์ด้วย
ฮะ อ๋อหอยหอยต่างประเทศด้วยโอ้ไม่ใช่หอยไทยด้วยนะ
หอยต่างประเทศ
อ๋อมาจากต่างประเทศนี่เราอ่ะ
เอาต่างประเทศ
หอยนี่ค่ะพี่
อ๋อ
แม่หนู
ไม่ใช่แล้วก็ต้องเดียประธานโทษ
เออ
อันอื่นมีให้ตักน้องเดียก็ไม่ตักเช่นปลาแซลมอนไข่แล้วก็เลือกตักหอยก่อนเลย
เออ เขามีอะไรกับหอยหรือเปล่าตักหอย
เออ
คือหอยมันสะดุดตาค่ะ
เก็บกดอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เก็บเลยค่ะเปิดออกมาเลย หอยมันสะดุดมากค่ะอันนี้เนี่ยหอยตัวใหญ่เป็นพิเศษอันนี้คือหอยเรานำเข้าหรือว่ามันชื่อชนิดพันธุ์นำเข้าด้วย
นำเข้ามา ใช่ครับ
นำเข้าจากไหนคะพี่
อ่าอันนี้จะเป็นหอยนิวซีแลนด์
โอ
โอ้หอยนิวซีแลนด์เลย
หอยแมลง้ภู่นิวซีแลนด์
พระ
นะฮะนี่นะฮะอ่ะนอกจากหอยนิวซีแลนด์นะฮะยังมีอะไรครับพี่โอ๊ตนะฮะมา
ครับ
มีปลาแซลมอนครับ
ปลาแซลมอน
โอ้นี่นี่ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนี่มาชิ้นใหญ่มากเลยพี่บอกนะ
ใหญ่มาก
นี่
เออ
โอ้นี่นะปลาแซลมอนนะ
โอ้โหเละหมดเลย
<laughs>
โอ้โหเละเลย
ไม่ชิ้นชิ้นมันใหญ
อ่านอกจากนั้นก็ยังมี
่
กุ้ง
กุ้งแม่น้ำ
อืมกุ้งแม่น้ำเลย
กุ้งแม่น้ำนะฮะ
ตัวใหญ่มาก
แล้วก็มีไข่ทั้งสองแบบเลยนะทั้งไข่ต้มยางมะตูม
ครับ ใช่แล้วก็ไข่เยี่ยว
แล้วก็ไข่เยี่ยว
ไข่เยี่ยวม้า
ม้า
ม้า
ไข่นี่ก็นำเข้านะ
เข้าจากไหนฮะ
เข้าจากอีสาน
เคยเคยชั่งน้ำหนักไหมครับว่าทั้งหมดกี่กิโลเนี่ย
ช้อนตะเกียบ
เออ
เอ่อมากกว่าสิบโล
โอ้ย
มากกว่าสิบโลไม่
ฮะ
ครับ
ไม่ไม่รวมชามนะเฉพาะเครื่องกับน้ำนะ
ใช่ใช่ถ้าชามอยู่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ชามอยู่ประมาณห้าโลได้
ไม่เชื่อต้องให้พี่เอฟเป็นคนยกให้ดู
เออนะเรายกเออเออแรงดีมากเนี่ย
ว่าถึงเปล่า
โอ้หนักมากนะ
หนักไหม
หนักอะ
เดี๋ยวนะ
หนักครับพี่อ๋องอันนี้ไม่พูดเล่นนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะพี่ป๋องตาพี่ป๋องแล้ว ตาพี่ป๋องค่ะตาพี่ป๋อง
อ่าผมเขาบอกว่าเวลาไปวัดเคยไหม
อ่า
เออไม่เคย
เอ่อถ้าสมมติเราตั้งจิตอธิษฐาน
อ๋อ
ค่ะ
เอ่อขอให้สมปรารถนาที่ตั้งใจครั้งแรกขอยกขึ้น
ครับ อ่า
สัมไปไตกรุยซุยมวยตุยกุยซุยไม่ไตไม่ใจไม่ใช่เพียง ตั้งใจนะตั้ง
ครับ
ค่ะ
จิตอธิษฐานนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าครั้งแรกยกขึ้นนี่แสดงว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้จะสำเร็จนะฮะ
อ่ะมา
ไม่ ไม่ขึ้นอ่ะ
นี่
หนูช่วยอ่ะอ่ะ
เออ
ไอ้ละ
ไม่ได้ท่องมนต์เหรอครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไอเดีย นี่จริงๆเลย
พี่ไม่สมหวังแล้วเนี่ยเป็นลางเลย
เออมาผมว่าเรา ลุยกันเลยเดี๋ยวพี่โอ๊ต
ครับเชิญครับ
อ่า
เอ อ มาระหว่างนี้
พี่โอ๊ตชามมาดิ
พี่โอ๊ตค่ะ
เอากินด้วยกันเลยพี่กินด้วยกันพี่
เออกินกันพี่มา
อ่าชาขอชาให้พี่
เออ
เอ
โอ๊ตด้วยนิดนึงค่ะพี่โอ๊ตปกตินี่คือเราทำเป็นต้องเป็นเย็นตาโฟเหรอถ้าเป็นถ้วยใหญ่อย่างเงี้ย
อเอาชามมาชามมา
เออมีอย่างอื่นไหมครับ
จะมีจะมีเป็นโฟเป็นยำหรือว่าจะเป็นน้ำใสก็ได้ถ้ามีเด็กมา
อ๋
อ๋อเหรอถ้า
ครับ
อ
มีเด็กมาคือในนี้ทำจืดก็ได้
อ๋อ
ใช่
แล้วค่อยมาปรุงในถ้วยเล็กของแต่ละคนอีกทีนึง
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ ไฮโซเผื่อบางคนกินเปรี้ยวหวานเผ็ดไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วก็จะมีเครื่องเคียงมีเกี๊ยวทอดให้ด้วย
ใช่ครับ
เออ
อ๋อ
นะมีเกี๊ยวทอดแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมมีลูกชิ้น
มีลูกชิ้นปิ้ง
ครับ
และมีอื่นอีกไหมครับ
ก็จะมีเส้นให้ทั้งหมดหกจาน
อ๋อ
อ๋อในหนึ่งชามจะมีคือ option จะมีเส้นทั้งหมดหกจาน
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
แสดงว่าในนี้คือมาเป็นเกาเหลา
เป็นเกาเหลา
อ๋อ
อ่าฮะเดี๋ยวนะ แล้วไอ้ชามใหญ่ขนาดนี้นี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
เออ
อันนี้ชามชามจะนำเข้ามาจากจีน
อ
ครับผม
จากจีนเลยเหรอ
ืม
ครับผม
โอ
ราคาแพงไหมครับเนี่ย
้
ใบละสี่พัน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าชามที่นำมาเสิร์ฟในร้านพลก๋วยเตี๋ยวโบราณ จะแพงขนาดนี้ เรียกง่ายๆว่าถ้าใครพลาดทำตกแตกไป เห็นทีจะต้องล้างจานกันเป็นปีเลยล่ะครับคุณผู้ชม
แล้วเปิดร้านมาเนี่ยเคยมีใครทำตกยัง
ยังยังยัง
ยังไม่มี
รายการ
ยัง
ใครทำตก
เราอันแรกนะ
ไม่ไม่มีใครกล้า
เออ
สี่พันนะน้องเดียวนะครับ
คุณพระ
อ่ะผมให้พี่โอ๊ตก่อนเลยครับผม
พี่
เออ
เป็นเป็นเพราะคุณยิ่งครับ
ค่ะ
เอาทูบด้วยไหมครับพี่
ดูสิให้ให้เจ้าของร้านกินช้อนเดียว
เออ ช้อนเดียว
นี่ไหนๆเขาเป็นเจ้าของร้านให้เจ้าของร้านเขาตักให้ดูเลยว่าน่าทานแบบหนึ่งถ้วยเนี่
เออ
เออ
ยต้องตักมีอะไรบ้างอ๋อ
เออเอาเอาตักเลยอ่ะไหนๆก็
ก็สำหรับพี่ป๋องก็เอาหอยไปก่อนเลยฮะ
ได้
เบื้องต้นนะ
ไอ้นี่รู้ใจอ่ะเออรู้ว่าชอบพี่กินชอบกินหอย
เบื้องต้นนะฮะ เอาหอยอย่างเดียวแล้วกัน หรือว่าเอาปลาด้วยฮะ
อืมเต้าหู้เต้าหู้ปลาไม่เอาปลาไม่เอา
อันนี้จะเป็น
ปลาเดี๋ยวให้น้องผู้หญิงกินให้เดียกิน
หนูกินไข่ค่ะ
โอ
เออนี่มันเข้าทางนะทั้งกินไข่ทั้งกินหอยเนาะ
้ เออไปหมดเลยนะพี่ป๋องเนอะเออ
อื ม กุ้งกุ้งอ่านี่นี่นี่อ่านี่ด้วย
ข้างในนี้จะเป็นเครื่องทั้งนั้นเลย
อ่ะแล้วเส้นน่ะ
เส้นไม่มีครับเส้นอยู่ในชามนี้ครับผม
เอาเส้นอยู่นี่เหรอ
เขาเป็นลักษณะเกาเหลาพี่ป๋อง
อ๋อ
อืม
คือแบบไม่ถูกกันไงคือไม่ค่อย
ครับ
คือรวมกันหลายอย่างอ๋
อ่า
เอ อเกาเหลาไงลูกคะกี่คนต่อหนึ่งโต๊ะเขาถึงจะสั่งชามใหญ่แบบนี้
อ เออ
ก็แล้วแล้วแต่ลูกค้าจะมาแต่เราตั้ง limit ไว้ที่หก
หก
ก็คือชามชามเป็นเส้นเนี่ยจะให้หกหกเส้นครับถ้ามาถ้ามามากกว่านั้นก็จะเพิ่มเส้นให้
เออ อืม
แล้วเคยมีใครมาคนเดียวแล้วสั่งจาน
ไม่มียังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ
ครับผมเต็ม
ยังไม่มีใครหน้ามืดมาถึงแบบพี่ผมเอาเนี่ยเอาใหญ่มากๆอย่างเงี้ย
หนูยกนิ้วให้เลยอ่ะ
เออ
จริง
เดาว่าคนนั้นถ้ามาสั่งแล้วกินได้หมดนะฮะน่าจะไม่ได้กินข้าวมาประมาณสามปีฮะ
ครับ
เต็มที่
โอ้แล้วก่อน พี่ถามนิดนึงแล้วมันมีกติกาอะไรไหมครับว่าสมมุติว่าอ่ะบางที่เขาจะมีว่ากินได้เท่านี้ในเวลาเท่านี้ให้กินฟรี
อ่า เออมีไหม
อ่ามีมีมี
ขอบคุณครับ
ก็คือมีครับมีครับ
มีด้วยฮะกติกาเรา คือไงฮะ
คนเดียว
คนเดียวแล้ว
คนเดียว
ครับผม
เวลาครับ
ครึ่งชั่วโมง
คุณผู้ชมฮะผมว่าผมลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ครึ่งชั่วโมงถ้ากินหมด
ครับ
ฟรีเลย
ฟรีเลย
เออ
โอ้โห ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ไม่มีทางเลยอ่ะ
ไม่มีทางโอ้ไม่มีทางเพราะโอ้โหมันชามใหญ่จริงคุณผู้ชม
ก็ขอบคุณค่ะ
อ๋อและจากการที่เริ่มเปิดมานะฮะประมาณสักเวลา ปีปีกว่า
ปีกว่า ครับ
ส่วนไอ้เจ้าชามยักษ์นี่มาประมาณ
อ่า
หรือเริ่มต้นเลยฮะปีกว่าเนี่ย
ไม่ไม่เริ่มต้นเปิดร้านประมาณสองสามเดือน
ยัง
แล้วก็ค่อยมีเจ้า
ถึงจะมีใช่ถึงจะเกิดขึ้นมา
โคตรชามยักษ์นี่นะฮะ
ครับผม
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ทุกวันนี้อยู่ที่ประมาณวันละห้าชาม
วิห้าชาม
ห้าชามขึ้นไปวันธรรมดา
วันธรรมดา
อื
แล้ว
ครับผม
ม
เสาร์อาทิตย์นะคะ
เสาร์อาทิตย์จะสิบอัพ
โอ
โอ้
้
นี่คือไม่รวมชามเล็กชามย่อยชาม
คือ
อ่าไม่รวมไม่รวม
น้อยโอ
อ้ืม
พี่โอ๊ตแล้วปัจจุบันนี้ร้านเรามีขนาดชามละเท่าไหร่บ้างคะ
เออเออ
ก็มีตั้งแต่สามสิบบาทห้าสิบบาท
อืม
แปดสิบ
อืม
ร้อยสองร้อยสามร้อย
อ
แล้วก็มาแปดร้อยเลย
ืม อืม
แปดชนิดแปดราคา
ใช่
เยอะมาก โอ
อืม้ ส่วนมากกลุ่มลูกค้าที่มากินนี่เป็นกลุ่มไหนฮะ
ก็ทั่วไปครับพนักงานออฟฟิศบ้างข้าราชการ
อืม
วัยรุ่น
อืม
ครับ
เวลาเขามาเจอปั๊บเนี่ยพอชามมาตั้งที่โต๊ะปุ้งเนี่ย ท่าทางอากัปกิริยาเขาเป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนพี่ป๋องเมื่อกี้เนี่ยครับ
ตกใจ
ครับ
ร้องไห้มั้งพี่เขาเห็นก็ร้องไห้
<laughs>
ใหญ่เลยขนาดนี้มั้งแหมก็ต้องมีความสุขชามมันใหญ่อ่ะ
มันเหมือนกับเป็นปาร์ตี้นะพี่เอสนะ
อ่าใช่
นะโรงเรียนนะคือเหมือนกับสั่งมาปุ๊บอาสามันใหญ่ละเหมือนมาปาร์ตี้กินกันแบบเนี้ยแล้วก็เบอร์แบ่งกันไปคนละชามอ่า
อ่า อ่าคนละคำใช่
มันมันจะอารมณ์เดียวกันกับ ทานมาม่าตอนน้ำท่วมนะฮะ
มามามาสองต้องครับผม
ครับต้มต้มในหม้อต้มใน
เหมือนแย่งกันนะ
หม้อเดียวกัน
หม้อใช่หม้อเดียวกัน
อืมโอ้แต่เยอะมากนะครับ
นี่ไง พี่โต๊ะข้างๆเราเนี่ยเขามากันห้าคนเขาสั่งชามนี้เหมือนกัน
อ่า ใช่
อืม
เขากินหมดเปล่าพี่เอสลองชะโงกดูสิเขาหมดไหมหมดไหม
ไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดไม่กินไม่หมดเหรอคะ
โอ้ผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วยนะ
ไม่หมด
ไม่หมดอ่ะผู้หญิงอ่ะ
ไม่หมดหรอก
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ผู้หญิงห้าคน
อ๋อบอกไม่ไหวแล้วค่ะแล้ว
หน้าพี่เขาดูท้อๆมากเลยนะแต่ละคน
เฮ้ยผมไปถามนิดนึงอ่าไปรู้แล้วว่าเริ่มต้นจากคนมาสั่งพิเศษพิเศษพิเศษขึ้นมาแล้วจนเป็นชามเนี้ยแต่ first idea แรกเลย
อืม
พี่เป็นคนคิดว่าต้องทำอย่างนี้แล้วก็ใส่ของเหล่านี้เนี่ยใครเป็นคนคิด
อืม
เป็นเจ้าของร้านครับพี่พล
พี่บอมเป็นคนคิด
อืม
ใช่ครับ
อืม
ทำไมพี่พลเป็นคนชอบกินเยอะเหรอคะถึงเกิดไอเดียดีๆอย่างนี้ขึ้นมา
เอ่อจะว่าเขาบ้าก็ได้ฮะเพราะว่า
พี่พรพี่อ้อยว่า
ติดธุระอยู่ครับ
อ๋อติดธุระอยู่
อ๋อ
เฮ้ยแต่ความก็ต้องบอกว่าแปลกมากนะ
ครับ
รสชาติโอเคนะคุณผู้ชม
ครับผม
ผมว่ารสชาติใช้ได้เลยอ่ะอืม
แต่การทำชามใหญ่นี้แสดงว่าต้องใส่เครื่องปรุงหรือใส่เขาเรียกว่าทำให้มันเข้มข้นขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ
ก็คือเราจะปรุงไปในน้ำเลย
้
อืม
อ๋อปรุงไปในน้ำเลย
เป็นโฟยำ
ซึ่งซึ่งในความจริงไม่ได้เอาจริงเราไม่ปรุงกันเลยนะเนี่ย
ใช่รสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับ
แล้วว่า ก็ได้แล้วนะ
ใช่
อร่อยอร่อยแล้ว
ถือว่าแซ่บๆอยู่แซ่บๆเลยแหละ
อ่า
อืม
แล้วโหแล้วเห็นอยากจะบอกว่าต้องมาเห็นนะคือทุกอย่างมันครบจริงๆอ่ะ
ครับ ครบเลยล่ะ
ยิ่งกว่าไหนถ้าบางคนชอบทานอาหารทะเลนะพี่เอสพี่เดียเนี่ยโอ้โหดูสิ
อืม
โหครบเนาะ
ครับ กุ้งแม่น้ำอย่างงี้นะ
กุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ
เอาดูสินะ
ใช่ผมว่ากุ้งนี่กุ้งนี่มีโลแล้วพี่บอก
ใหญ่มากอ่ะ ทำไม
ก็หลายตัวเนี่ย ก็มี
มานะ
กุ้งมีโล
กุ้งมีโลคืออะไรวะ
กุ้ง กุ้งเนี่ยมีประมาณเป็นกิโลเออ
กุ้งมีโลว่ากุ้งอะไรว่ามีโล
โอ้ ครับ
พี่กุ้งเป็นโลหรือเปล่า คืออ้วนไง
อืม มีหมดนะนี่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 อ่าปลาหมึกทงปลาหมึกแช
อ่าอันนี้ ปลาหมึก
่
แหมหน้าอวดมากนะ
กรอบแมงกะพรุน
นะฮะ
ครับ
อันนี้อะไรเห็ดอะไรเห็ดเห็ด
เออเห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
แหมอะไรหนูหนูเนี่ยทำเป็นไม่รู้
แล้วปลาแซลมอนเนี่ยนะฮะไม่ได้มาชิ้นเดียวนะสองชิ้นเบ้งๆเลยนะฮะ
ครับ
โอ้ โหใช้ได้หรือว่าไม่ทานนะฮะตักให้
ผมอิ่มอิ่มแล้วครับ
อ๋อดูสิโอ้ทาน
ช่วงช่วงนี้ไดเอทฮะ
อ๋อเหรออ๋อ
เห็นพี่ป๋องกินได้ผมก็ดีใจฮะ
ดีสิฮะเออ ถ้าจะเดินทางมาที่พลก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยมากินเนี่ยชามใหญ่ยักษ์แบบนี้เนี่ยมายังไงฮะ
เอ่ออยู่บนถนนประชาสงเคราะห์ดินแดงครับผม
อืม
เอ่ออยู่ระหว่างซอยหนึ่งถึงซอยสาม
อยู่ตรงนี้
ตรงกลาง
ครับผมอยู่ตรงกลาง
อ่า
ติดถนนเลยใช่ไหมคะ
ติดถนนใหญ่เลยครับหยุดเฉพาะวันจันทร์ครับเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่ม
โอ้ปิดสามทุ่มเลยเนาะ
เดี๋ยวนะเปิดตั้งแต่กี่โมงนะฮะ
ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง
เจ็ดครึ่ง
สามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มยาวๆไปเลย
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ช่วงเวลาไหนของวันที่คนจะมาทานกันเยอะที่สุดอ่ะ
เออ
จะเป็นช่วงเที่ยงครับ
พี่โอ๊ต
นี่ฮะอะไรฮะเนี่ย
เป็นแฟนเพจฮะ Facebook แฟนเพจ
ไหนอะบอกด้วยนะ
อ
อ๋อืเป็นแฟนเพจ
ม เออบอกบอกบอกหน่อยป้าเผื่อมีคนเข้าไปกดไลค์เข้าไปดู
อ่าก็ search เข้าไปใน Facebook นะครับโคตรเครื่องก็เจอแล้วฮะ
ไงโดนไหม บางคนอ่ะชอบสงสัยว่าอะไรรู้ไหมเคยถามอยู่คนนึงเคยบอกเขาว่าเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่มาเขาสงสัยว่าอะไรรู้ว่า
อืม เออ
ครับ
ชามใหญ่แล้วเครื่องมันจะถึงเหรอวะแก
ใช่
เออ
ถามงี้เลย ขอบอกว่าเครื่องถึงจริงๆไม่ได้ชามใหญ่นี่ไม่ได้มีผลต่อรสชาติที่จืดจางอะไรลงไปเลยนะเข้มข้นเหมือน
ใช่
อืม
เดิม
เพราะดูพวกเราได้ยังไม่ปรุงกันเลยอืม
อืมในมุมของอาจารย์เอ็นนี่เป็นยังไงบ้างฮะครับ
โอเคนะพี่
อืม
ถือว่าครบเครื่องจริงๆแล้วก็เขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ให้มาแต่ละอย่างเนี่ยทั้งแอร์วิทยุแม็กครบ
ไม้กลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยพี่บอก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รถ
โอ้
โอ
ก็ครบเครื่องไง
้ ไม่ได้ครบเครื่องอย่างนั้นแหมแอร์วิทยุเทปแม็กอะไรมาโอ้
อ๋อ
ไอ้นี่ตีกลองแล้วเอาเสียงหายเลยกู เวรกรรมอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
แล้วพี่เดี๋ยวผมถามนิดนึงมีสาขาเดียวป่ะ
เออ
สาขาเดียวในโลกครับ
ในโลก
มีที่เดียวนะฮะ
มีที่เดียวนะ
ครับผมครับผม
อืมถ้ามีพลก๋วยเตี๋ยวโบราณที่อื่นเนี่ยนี่
อ๋อ
ของปลอม
ของปลอม
ไปตบไปคว่ำเลยนะฮะ
ใช่
แต่ว่าเลียนแบบ แกเลียนแบบฉัน
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าฮะเรามีภารกิจตาเหลือก
ครับ ครับ
นะฮะมาวัดกันมาไฟกัน
ฮะ
นะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันที่กติกาทีแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างทำได้ทำไม่ได้เดี๋ยวดูกันในช่วงหน้าครับ
ครับ
พบกับเราสองคนในรายการสองแหลแฉบันเทิง
สองแหล แฉบันเทิง
เรื่องราวในวงการบันเทิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงนักร้องศิลปินในและต่างประเทศ
ถูกต้องมาหมด
รวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่นครับ
อืมในรายการของเราเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะรู้อยากจะอัปเดตเนี่ยสามารถเปิดดูได้นะคะทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง
ใช่ครับพบกับเราสองคนแน่นอนนะครับ ในรายการสองแหลแฉบันเทิง
สองแหล แฉบันเทิง
และที่เห็นพี่ป๋องมาโบกมือเย้ยวๆอย่างนี้นะครับก็เป็นเพราะเจ้าของร้านได้มอบภารกิจให้พิธีกรของเรามาเร่หาลูกค้าเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวภายในร้านนั่นเองครับโดยหารู้ไม่ว่าภารกิจนี้ทางเจ้าของร้านได้เตรียมกับทีมงานของเราไว้ล่วงหน้าแล้วเพื่อเป็นการแกล้งพี่ป๋องของเรานั่นเองครับ ยังไงก็สู้เขานะครับพี่ป๋อง
สู้ตาย เออเออเออ
เออ
โอ๊ต
เป็นไง
ครับ พยายามแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้เลย
โอ้
เฮ้ยเรียก โบกทำทุกอย่างเต้นแล้วนี่กาอย่าหาคนมาเนี่ย ไม่ได้เลย
ทำทำไมอ่ะ
ก็พี่เขาบอกไง
เออ
เขาบอกเนี่ยถ้าทำภารกิจได้เนี่ยไม่ได้ส่วนลดผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
พี่ป๋องครับอันนั้นผมล้อเล่นครับภารกิจจริงๆอยู่ที่จานนี้ครับ
ครับ
ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยว
โอ้โห
พี่คะไม่ได้เจ้าของร้าน
เออ
โอ้โหครับพี่ โอ้โหเดี๋ยวทิ้งด้วยหมัดขวาเลย
โอ้ย
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ไปเต้นนะโอ้โห
เขาหวังดี
ตับจะแลบออกมาเนี่ย
โอ้
เขาหวังดี อยากจะให้พี่ได้ออกกำลังกาย
เออ
ใช่ครับเป็น
แล้วประธานโทษนะไอพิธีกรร่วมสองตัวนะไม่มีไปช่วยเลยนั่งกันปั้นจิ้มปั้นเจ๋อเนี่ย
พี่ หนูกับพี่เอ็ดนี่เชียร์พี่คอจะแตก
เออ
ตรงเนี้ยนะคุยนะ
ใช่ พี่ปังสู้สู้พี่ปังสู้ตายเออ
โอ
เอ้อ
ตายตายไม่ได้ช่วยกันเลยตกลงเมื่อกี้คือพูดเล่น
พูดเล่นครับ
เออ
วิ่งวิ่งนะนะฮะ
ใช่ฮะอันนั้น
เอาของจริงเลยดีกว่า
ของจริงอันนี้ครับจะเป็นลูกชิ้น
อ่ะของจริงคือ
อ่ายี่สิบมายี่สิบลูก
ยี่สิบลูก
อ๋อ
ครับผมให้ทานภายในสิบวิ
ให้พี่ป๋องทาน
ยี่สิบลูกภายในสิบวิ
เดี๋ยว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 คุยกันก่อนอย่าโดนตันใจ เดีย
พี่ป๋องพี่ป๋องเนี่ยมีลักษณะความเป็นผู้นำสูงซึ่งน้องมองเห็นตรงนั้นและมันเป็นข้อดีของพี่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่ควรจะทำก็คือพี่ทำเพื่อเป็นผู้นำของรายการเรา
เออ ใช่ เออ
ไม่แล้วแกไม่ช่วยกินนะ
อ่ะเดี๋ยวช่วย
เออ
เออ
เออก็เนี่ยเออเนี่ยก็ช่วยกันหน่อยเออ
อร่อย
มีน้ำจิ้มเลยนะ
เออช่วยหน่อยพี่ได้เออเนี่ยมันต้อง
ขอขอไม้หนึ่งได้ไหม คือไม่รังเกียจน้องนะ
เฮ้ย เดีย
นี่ไม่ละเอียดประเด็นเห็นลิ้นน้องแลบเข้าไปขอไปร้านหน่อยช่วยลุง
เออนี่นี่เออเนี่ยมันมีน้ำใจเนี่ยเออ
เอ อ อ่ะลูกนึงโอ้ลูกอันนี้ออกแนวอยากกินเองใช่ปะล่ะ
เออ เออแต่ลูกชิ้นเขาอร่อยอะเนาะ
เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
เอานี่ช่วยสองลูกแล้วเอ
สองลูกอ่ะนี่ก็เหลือสิบแปดลูกแล้วดิ
อ มาเพียง
อ่ะจับเวลานะสิบวิใช่ไหมคะ
ครับผม
สิบวิทั้งหมดนี่เลยนะฮะ
หมดเลยนะ
หมดครับ
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วเริ่มนะ
เอาช้อนหน่อยอ่ะมา
อ่า
อ่ะ
สิบวินะฮะ
อ่ะพอแล้วบอกนะครับ
เตรียมตัวหนึ่งสองสาม
พี่ปองสู้สู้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 
พี่ปองสู้ตายพี่ปองสู้สู้พี่ปองสู้ตายพี่ปอง พี่ปองสู้ตายแปดแล้ว
สู้สู้ ไปแล้ว
เก้า
เร็ว
สิบหมดเวลา
เร็ว โอ้
พี่ปอง
นี่ขนาดใช้ช้อนนะเนี่ย
พี่ หนูผิดหวังในตัวพี่มากเลยอ่ะของง่ายๆแค่นี้ทำไมพี่ทำไม่ได้หนูเครียดอ่ะ
เออ
งั้นเดี๋ยวแถมให้อีกสิบวิแล้วกันฮะ
แถมให้สิบเอ๊ะ
แถมให้อีกสิบวิค่ะพี่ป๋องแถมให้อีกสิบวิสิบวิเป็นพี่เอสไหม
มาเลย
เฮ้ยมา
ได้ได้
เออ
เอ็ด
ได้
มาอุ้ยของหล่นเลยพี่เอส
เดี๋ยวกลับแล้วครับผมเดี๋ยวกลับแล้วครับผมนี่ฮะเดี๋ยวกลับแล้วครับ
สิบวินะจับเวลาหนึ่งสองสาม
เอ็นเอสู้สู้เอ็นเอสู้ตายเอ็นเอไว้ลอยเอ็นเอสู้สู้เอ็นเอสองลูก
สู้สู้เอ๊ะเอ๊ะสู้สู้ เออ เออเร็วเร็วเร็วเจ็ดแล้วเจ็ดแปด
สองลูกสองลูกสองลูก
แปด
แล้วเร็ว
เร็ว
เก
เร็วเร็ว
เร็ว
้า
เร็วไป
เร็ว
สิบหมดเวลาแล้วครับ
เอ้ย
อยากอาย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 
เพื่อเป็นแฟนรายการเราเขาจะได้
เอาน้ำไปไหน
โอ้เก่งอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ
สำเร็จฮะให้ครับ
เอ๊ อย่างนี้ถ้าสำเร็จก็แสดงว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการเราแล้ววันหลังมาทานที่ร้านพลนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ได้รับส่วนลดไปทันที
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เย้ โอ้โหรักรักคือรักเฮียจริง
แล้วมีมีเวลาด้วยใช่ไหมมีเวลาในการลดด้วย
มีระยะเวลาไหม
อ่า
อ่าหนึ่งเดือน
มีไหม
อื
หนึ่งเดือน
อื
ม
มฝากร้านเราสิ
อ่า
อืม
ครับผมเชิญนะครับทานก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์กันนะฮะที่ร้านพลก๋วยเตี๋ยวโบราณครับผมอยู่บนถนนประชาสงเคราะห์ดินแดงนะครับร้านหยุดทุกวันจันทร์ฮะร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับผม
ครับผมเบอร์โทรศัพท์มีไหม
อืม
ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ ห้า สามหกสี่สาม
อ่ะลืมลืม
อ่
อ่
โอเค
า
า
อะไรแฟนเพจ Facebook
อ่าแฟนเพจ
แฟนเพจ Facebook นะฮะเข้าไป search พลก๋วยเตี๋ยวโบราณได้เลยครับผม
นี
อ่
อ๋
่
า
นะ
อ
นะฮะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะภายในหนึ่งเดือนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่ามาจากรายการเราแหมยังไงวันนี้เนี่ยนะคะทั้งก๋วยเตี๋ยวที่แสนอร่อยรวมถึงลูกชิ้นปิ้งที่ให้พี่ๆทั้งสองคนได้ทำภารกิจนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะคะจากร้านพล
อ่า
คร
ก๋วยเตี๋ยวโบราณนั่นัเอง
บ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับพี่ออสครับขอบคุณ
ผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
นี
แล้วก็ติด่ตามรายการอร่อยตาเหลือกนะพี่นะ
นี
ค่ะ
ได้ที่บุฟเฟ่ทีวี
่ ครับ
ค่ะ
ช่อง พี เอส ไอ หกสิบแปด
นี่
วันอังคารบ่ายโมงตรง
ถูก ถูก
โอ้โ
เอ
ต้องเ
ห
อแล้วก็อะไร
ออ
Facebook
นี่เลยเรามี Facebook ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเข้าไปติดตามรายการเราแล้วดูว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราไปไหนมาบ้างแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราเนี่ยนะคะเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
Facebook นะคะ search คำว่าอร่อยตาเหลื
เลือ
กเออ
เจอแน่นอนแต่ว่าวันนี้นะฮะพวกเราทั้งสี่คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามมาได้นะฮะว่าอร่อยตาเหลือกของเราร้านต่อไปจะเป็นร้านไหนจะ
อ่า
ค่ะ
อร่อยขนาดไหนต้องติดตามวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครั
ครับสวัสดีค่ะ
บ